สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวที่ผมได้ไปเจอมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเนี่ย ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2558 ครับ คือในตอนนั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเที่ยวเพชรบูรณ์ ซึ่งช่วงนั้นรถมันก็เยอะมากๆตามที่เป็นข่าว แต่ผมไม่ได้ไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ เพราะไปแบบไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้า คือหยุดยาวก็ไปเที่ยวกันเถอะประมาณนี้ครับ พอไปถึงเพชรบูรณ์เนี่ย ผมก็กล่าวว่าจะไปไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้ว แล้วก็เที่ยวแถวนั้นเลย เลยกล่าวว่าจะหาที่พักแถวนั้น แต่ปรากฏว่ามันเต็มทุกที่เลยครับ ถามเป็น10ที่ก็ไม่มีที่ไหนว่างเลย อะไรมันจะซวยขนาดนั้น เลยชวนกันขับรถออกมาห่างพอสมควรเลยครับ จนเจอเข้ากับรีสอร์ทใหญ่รีสอร์ทหนึ่ง รีสอร์ทนี้มันจะอยู่ริมแม่น้ำได้ยินเสียงน้ำตกด้วยครับ ด้านหน้าติดถนนใหญ่ปลูกต้นไม้เต็มไปหมด ข้างแม่น้ำมันก็จะมีกระท่อมไว้ให้นั่งทานข้าวริมน้ำด้วย พวกเรามากันทั้งหมด6คนครับ มีผม น้องชาย แล้วก็ครอบครัวของน้า ครอบครัวของน้าจะพักบ้านใหญ่ครับ ส่วนผมกับน้องชายจะพักบ้านเล็ก มันจะมีเตียงแยก2เตียง พอได้ที่พักและทานข้าวเที่ยงแล้วผมก็เอาของไปเก็บที่ห้องแล้วก็ออกมาเลยครับ เพื่อไปเที่ยวกันต่อ ตอนเย็นกลับมาก็แวะไปคุยกันที่ห้องน้าจนดึกประมาณเกือบเที่ยงคืนจึงกลับมาที่ห้อง ลักษณะบ้านจะเป็นหลังคามุงแบบหน้าจั่ว มุงลงมาถึงพื้น ตกแต่งดูดีครับ ซึ่งบ้านมันจะติดกันทั้งหมด5หลัง ด้านหลังมันจะเป็นต้นไผ่ต้นใหญ่มากลงไปถึงลำน้ำ ซึ่งตอนนี้มีแค่บ้านหลังเราหลังเดียวเท่านั้นครับที่มีคนเข้าพัก พอกลับมาถึงห้องผมก็เข้าไปอาบน้ำครับ ส่วนน้องชายก็เปิดทีวีดู พออาบเสร็จก็เตรียมตัวจะเข้านอน เตียงมันจะเป็นเตียงที่ยกพื้นปูนขึ้นมาครับ แล้วก็เอาที่นอนวางไว้ด้านบน ส่วนผ้าห่มมันจะถูกยัดไว้ใต้เตียงเหมือนโรงแรมทั่วไปครับ ผมก็ดึงผ้าห่มออกมาเพื่อจะเอาตัวเข้าไปนอน แต่มันเหม็นอับและเหม็นเปรี้ยวมากๆเลยครับ ผมก็เลยนั่งบ่นกับน้องชายว่าผ้าห่มไม่เคยเจอแดดเลยหรือไง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก่อนนอนก็ไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางตามปกติ แต่ผมก็สังเกตเห็นว่าที่หัวเตียงเนี่ย มันจะมีหนังสือสวดมนต์วางไว้เป็น10เล่มเลยครับ ทั้งของพระเยซูของอิสลาม ทั้งไทย และภาษาอาหรับ แล้วก็หนังสือพระหลายเล่ม มีที่เป็นหน้าปกพระพุทธเจ้าที่ใส่สีดำด้วย ผมก็เลยเริ่มรู้สึกกลัวๆขึ้นมาครับ เลยบอกน้องชายว่าจะเปิดไฟนอนนะ น้องมันก็บอกว่าแล้วแต่พี่เลย ผมนอนดูทีวีสักพักผมก็เผลอหลับไปครับ พอผมหลับไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างๆ มันรู้สึกได้เลยครับว่ามีอะไรอยู่ข้างๆ ผมก็เลยลืมตาขึ้นมาดู แต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรครับ ผมก็เลยลืมตาขึ้นมาดูทีวีต่อแล้วก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วผมก็ฝันครับ ในฝันผมเห็นผู้หญิงหุ่นดีตัวเล็กมายืนอยู่ตรงกลางระหว่างที่นอนผมกับน้องชาย ผมมองไม่เห็นหน้านะครับ แต่ผมยาวมาก เธอบอกกับผมว่าเธอนอนตรงนี้ แล้วผมก็สะดุ้งตื่นครับ พอน้องชายมันลุกมาบ่นว่าผมไม่ปิดทีวีมันเลยนอนไม่หลับ น้องมันก็เลยปิดทั้งทีวีและไฟทั้งห้องเลยครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนต่อ ทีนี้ผมก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนี้มานั่งที่ปลายเตียงผมครับ แล้วเธอก็จับขาผมกดลงแล้วบอกว่าเธออยู่ตรงนี้ แล้วเธอก็โน้มตัวเข้ามาหาผมครับ ผมก็ร้องหาคนช่วยแต่ขยับไม่ได้ ผมก็พยายามมากๆ จนน้องชายมาปลุกและถามว่าเป็นอะไร ตอนนั้นผมก็ตัวสั่นไปหมดจึงขอเปลี่ยนที่นอนกับน้องครับ แต่มันก็บอกว่าผมคิดมาก ทีนี้พอผมหลับไปคนเดิมมันก็มาอีกแล้วครับ รอบนี้มานั่งระหว่างกลางแต่ห้อยขาลงมาพูดกับผมว่ากูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้สลับกับพูดว่ากูอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความฝันเลยครับ ผมก็ร้องไห้ แต่ร้องยังไงก็ร้องไม่ออก จนน้องชายมาปลุกบอกว่าเป็นอะไร ผมเลยบอกว่าเห็นผีในห้องนี้ในฝัน มันก็เลยดึงผมไปกอดไว้แล้วก็นอนเตียงเดียวกันครับ เวลานั้นประมาณตี 3กว่าๆน้องชายมันก็ถอดผ้ามาให้ผมแขวน ก่อนนอนผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4:30ครับ ยังไงก็ขอตื่นเวลานี้เถอะ ผมก็นอนหลับไปจนนาฬิกาปลุกดังขึ้น แต่พอตื่นมาเนี่ย ผมก็เห็นว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงคนเดียว ผมก็ตกใจมากรีบกระโดดออกมาจากเตียงเลยครับ มองหาน้องชายก็ไม่เจอจึงเปิดประตูออกมาข้างนอก พอเปิดประตูออกมาก็เห็นน้องชายเนี่ยกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ระเบียงหน้าห้องตอนตี 4:30ผมก็เลยถามว่าตื่นมาทำไม น้องมันก็บอกว่าเช้าแล้วไง หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้ากลับเข้าไปในห้องแล้วครับ เลยเดินมาที่ริมน้ำมานั่งที่กระท่อม ตอนนั้นก็เกือบจะตี 5แล้วครับ สักพักเจ้าน้องชายมันก็วิ่งมาหาผม แล้วมันก็ถามว่าทิ้งให้มันอยู่คนเดียวทำไม ผมเลยเล่าทุกอย่างให้มันฟัง แต่มันก็บอกว่าผมคิดมากเกินไป ก่อนกลับผมก็ไปอาบน้ำเก็บของครับ แล้วผมก็สังเกตเห็นว่าข้างๆที่นอนผมเนี่ย มันมีรอยสีแดงๆเหมือนนิ้วสองนิ้วปาดไว้ ผมเลยเอาทิชชู่ไปลองเช็ดดูแต่มันก็ไม่ออกครับ ผมเลยรีบออกมาเลย พอขับรถออกมาได้สักพักน้องชายมันก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นผู้หญิงผมยาวไหม ผมก็อึ้งไปเลยครับ แล้วถามว่าแกเห็นหรอ มันก็บอกว่าตอนที่มันลุกไปปิดไฟเนี่ย มันเห็นผู้หญิงผมยาวนอนอยู่บนเตียงที่ผมนอนอยู่นอนตะแคงหันหลังให้ มันเลยรีบห่มผ้านอน แล้วประมาณตี 4กว่าเนี่ยมันปวดฉี่มากๆ มันก็เลยลุกไปฉี่ในห้องน้ำ แต่พอกลับมาเนี่ย มันก็เห็นผู้หญิงคนนี้นอนอยู่แบบเดิมเลย แค่นั้นแหละ มันเลยเปิดไฟทั้งห้องแล้วออกไปกินกาแฟเล่นเฟซอยู่ข้างนอก และปล่อยให้ผมนอนอยู่คนเดียวจนผมตื่น พอได้ฟังแบบนั้นแล้วผมก็โกรธมากๆครับ เพราะมันทิ้งให้ผมนอนอยู่กับผีอยู่คนเดียว พอกลับมาผมก็ทำบุญกรวดน้ำไปให้ หลังจากนั้นผมก็ไม่เจอเธออีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ